มันปน
มีก็คั่นเอาหน้ามันมาทีเนี้ย
ซีมยังไงล่ะ
จิ้มกับปู
โอ้ ซีมตัวเจ้า ใช่ไหม
ผลงานของวันนี้นะจ๊ะ ผลงานของยาย
ของแม่ผมตายแล้ว
เก็บต้นหอมก่อน
ปน ปน มันนึ่งข้าว นึ่งข้าวเป็นบ่ นึ่งข้าว
เป็นตัว ที่สิหนึ่งหลายเรื่อย
เอ้า ที่กินก็ยังกินหลายเทื่อนะสุ
เอาว่าเขาแม่เมื่อวานบ่เหลือบ่
บัว พองพากินข้าวเย็นเนาะ
โอ้กินข้าวเย็นก็อุ่นเลย
แต่เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ใครสิไปกินได้
โอ้ ยายยาย เขาอยู่ไหนบ่เนี่ย เขามาไหม
มายิบนี่อยู่ บ่อนอัน บ่อนหุงข้าว อยู่บ่อนหุงข้าวนี่ ที่หนึ่งเนาะเอาคือว่าเอาน้ำใส่นี่
อย่าเพิ่ง
คือว่าก้มหัวกันนั่ง
โอ้ย
เป็นตัว โอ้ยมันก็ติดหัวมาแล้วเนาะ
อยู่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 
บอกว่ามันจะลืมตัวหนึ่งเขา
เขาเลิกเรียนมามันหนึ่ง
เนี่ยเขาแก้ได้
ข้างนอกนั่นทุ่มเลย
น้ำสาดใส่หัวทั้งนอกเนี่ย ไว้ลวกมัน
ไม่ได้ลวก
นี่แหละ
ตัวไปหลายปีมันสิลืมหนึ่งเขาอะ
ตอนนี้หนึ่งเขามาบ้านเดี๋ยวคอยกิน
อืม
หน้าตาปลาหนึ่งเขาให้แน่ อันมาเขาหนึ่งเพื่อนอันนั้นได้มา
ห้อยห้อยเอาละประเดี๋ยว
เอาเร็ว
ยับยอดมาทำกัน เอาดอกผักชีนั่นละเท่านั้นละ
บ่แล้วนะ
พระขี้ส้มขี้คมที่ใส่ในตู้เย็นบอกก่อน
ตู้เย็น
เสร็จแล้วที่บ้านนี่นะ
โอ้ข้างยึดตูนผ่านนี่นะ
ไม่เห็นมีเลย
ข้างแล้วบอกว่าข้าง
อู้ตู้เย็นก็ว่าในหลัง
ก็เหลือแล้ว
นั่นเราไม่ได้ยังยัดใส่แล้วสู
มึงได้ผลนะห้างขาง เอาพาอีตูนั่นบ่เนี่ย
เอานะเว้ย มันก็คือใส่หลายอย่าง
หัวใส่ผักได้หลายต้อยแซ่บ
โอ้ย อีเบียแล้วกินผักบัวน่ะเข้าใจปะแล้วปลูกอย่างเดียวแล้วบ่กินผักหลาย
ล่างแล้วก็ปาดเองในผัก
เขาบ่กินผักคือไทเฮา
สมผักสมผักขมนี่
ตำอีกโลดหนึ่ง
ตำ
เด้ น้ำมันได้สั่ง
โตพยายามอันล่วง
ฮะ
โตพยายามกลับ เขาคนละกลับคนไม่พ้นเลยว่ะ โอ้ยจะไป
เนาะ
อะ เดี๋ยวเรา
ไปเทใส่ขี้ดินเด้ เทใส่หัวเลย
เขาก็สิมากินพี่บ่
เขาซื้อข้าวมาเสร็จแล้วสินะนี่อินแล้ว สิมาเฮ็ดอันนั้นซื้อบักแตงมาเฮ็ดแตงไทย
ไอ้ยังกินแต่ของหวาน
ห่วย
ช่วยกันมาหากินโอ้ยช่วยกันเลย
ช่วยกันทำกับข้าวนะจ๊ะ ช่วยกันทำมาหากินตัว
สวยยังบ่ได้ขาย
ขายยัง ขายกับปูอะอีอันนั้นยังเอามาขายอยู่มื้อนี้
ผู้ใด
เหี่ยวแก้ว แม่จะว่าบ่ปรากฏมาว่าหั่นหั่น
ฮะ
ฮะ
นี่ขาวๆนี่น่ะ
เอา
หามันก็บ่ได้แก่ได้ล่ะเออเอาโลด
กระดาษนี่ยัง
หามันก็บ่ได้แก่อ่อนๆ
ล่างดี
ได้กี่มือ
มันถึงบ่นี่ปล่อยมันเห็นบ่นี่
ได้กี่มือ เห็นอยู่ คนเห็น แม่กับลูกนี่ ตามคือบ่มีแห้งแฮเบะ
โอ้ย
มา
ตามแม่
มา มามามา <laughs> ปิดกวนนี่กับปูไว้พี่หมด เดี๋ยวถอดเสื้อกัน
คุณน่ะ
เอาอันนี้เสื้อหมกแป๊มเนาะ เสื้อดำเขาก็เป็นหยัง
ปวดแขน แต่คนกับปูยังได้นั่งเหยียดขาคน
เสื้อผ้า
คนเอาไฟนั่นแหละไฟเนาะเป็น
บ่น้ำมันเทใส่
มันก็เลยกัน
ทันแล้วพี่น้องยายใส่เครื่องก่อนละใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยอย่าใส่หลายหลาย
เขาใส่ ใส่หลายๆโหลด
มันข่อยบ่กินข่อยกินมันข่อยบ่กินผงชูรสได้อยู่พุ่น
กินเยอะบ่ใส่หลาย
นี่ยายเฮ็ดกับข้าวเด้อพี่น้อง
ใส่หน่อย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 
อย่าใส่หลายหลาย
โอ้ยบ่ใส่อันผักมันก็บ่เข้มเลยเว้ย
สร้างฟ้า
หวยอย่ากินเข้มเลยแม่ วันนี้เราก็จะมาใส่อะไร
เอามาพี่ มาพี่
ต่อด้วย
ไปนอนไหมวะ
อืม
ครัวในเฮือนงดใส่กันด้วยพี่น้อง ช่วงนี้ไปใช้ครัวนอกบ้าน
นี่เขาเรียกว่า
ซื้อให้หยามาใส่นี่ก็ได้แล้วนี่
นี่ชาติ
ครัวนอกแบบธรรมชาติ
ธรรมชาติ นึกไก่ไฟแล้วนะ
อ้ออีกระปูนะคะอ้ออีกระปู
ใส่ปลาร้าใส่ยังอีกใส่ปลาร้าแล้วก็ใส่พริก
อุอีปู ใส่ปลามีปลาร้า น้ำปลาแล้วก็พริกบ่เบะ
อืม
ใส่ปลาเว้าปลาร้าเพราะว่าเว้าภาษาอีสานเขาสิด่านะ
ปลาร้าดิ ปลาเด็กเดี๋ยว
อันเหนือ
อีสานเหนือใต้
อีสานใต้กับพวกอัน
เขาบอก
สุรินทร์พุ่น เจ้าค่ะไอ้ต่ำ
เอา
อีสานใต้
เคลียร์
ว่ามันปีนั่งไป
ฮะ
ว่ามัน
ฟ้ามันอยู่ไหน
ก็รอให้เดือดก่อนนะคะแล้วก็ใส่ผัก
นี่ว่าฟ้ามานี่
ใส่ผัก
เออ โอ้ตัวนึงน่ะตัวใหญ่น่ะ
ตามมากับต้มปลาอีกอย่างหนึ่งบ่คือบ่ต้มโอ้กินแต่นี่ก็แล้วแล้วเนาะ
แล้วแต่
รอให้เดือดก่อนนะจ๊ะ เราก็มาใส่ผัก
ไอ้พวกเส้นปน
บ่ฮู้
เอา ไปย่าง
นี่กำลังเข้มข้นนะคะกำลังเข้มข้น ขางหมอเท่าไหร่ไม่เป็นนะ นั่นล่ะบุ้ยเพิ่นเอาตัวใส่น้ำด้วยเพิ่น
ตัวน้อย
ตัวน้อยกูก็ใส่เลย
ตัวที่เอาซื้อมาน่ะบ่ละติอันออมอันนี้
กินบ่แล้วบ่แม่
ไม่กินโดดๆมาแล้วมันก็บูดเลย
ยายพูดบางจังซี่แล้วบ่แม่นเลานั่นเด้
บ่ผักใส่ตอนนี้ติบิ
ใส่เลยนะพอแล้ว
เอาผักลงป่อน เพราะผักอะนะเฮาก็ได้เอา
แข็งแรงจะตาย
ผักเยอะๆ
โอ้ผักตกลงเบะ
ตัวก็ยาน
พวกเราเน้นผัก
นี่แหละ
เขาอีเวนแล้วเขาบ่กินผักคือเฮาเด้
กดลง
พอเห็นเขาเอาผักใส่ป้าสูคือกินผัก
แต่ว่า
ซุมเฮาเห็นน่ะกินซุมเฮาเน้นผัก
เอาไม่
ฟ้าวใส่ ซุมเก่ามาสิอันซุมนั้นมาสินั่นก่อน
โอ้น้ำสิพ่อบ่ละฝน
โอ้ยจะใส่
โอ้ย
อ้ออีปูอ้อผักนะคะพี่น้องเฮามากินผัก
ผักลีกับปูว่าบ่อ้อนี่
อ้อผัก
เป็นสิหัวขวนมันนี่ปวด
ว่ากันให้ยะ
หัวขวนผักแล้ว
ผักว่ะ
หน่อยให้
น้ำขึ้นหน่อยเดี๋ยวน้ำใส่อีก
โอ้ยน้ำลายอยู่ได้ล่ะนะผักออกก็ได้
โอ้ยจะมาเหรอปอน
น้ำลายแล้วปอนลูก
ผัก
น้ำผักออก
ดีนะบัว
จังสิบ่สิปรุงจังสิเอาอัน
แน่จับ
สุกแล้วนี่ผักมันสิสุเอาไม้อันนั้นออก สุกแล้วนะจ๊ะ เอ้าะปูเอ้าะปูนะจ๊ะแบบธรรมชาติธรรมชาติบ้านบ้านเรา เอ้าะปูนานะจ๊ะ
เรียกว่ามาจากไหมแม่
อร่อยอร่อยนะจ๊ะอย่าเพิ่ง เอ้าะปูนา นะจ๊ะหนูกำลังบุบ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 เลย มาเด้อจ้าพี่น้องจ้ากินเอ้าะปูนาน้ำกันได้อจ้าเด้อโอเคนะจ๊ะ
ว่าบ่มีคนอยู่เนาะ
เขาไปใส่
ที่พ่อหนึ่งเขาอยู่หั่น
อี อันนี้
นี่เสร็จแล้วเมนู โอเคนะคะ โอ้ยหอมหวนหวนเลย
ใส่อีก
หอมหวนหวนโอ้ข่อยให้กินมา
ตรวจตอนค่ำมาป่าเขาทั้งเจ้า ตอนค่ำป่าเขาทั้งเจ้า
โอเคนะจ๊ะ